สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการพับเบาะหลัง เบาะแถวที่สามรถอัลพาร์ทนะครับ เนี่ยครับ จะมีจุดอยู่ครับ เนี่ย จะ mark ไว้อยู่ เราเลื่อนกดตรงนี้ครับ เลื่อนแล้วก็ดึงมาข้างหลังปุ๊บ เห็นไหมครับ ให้มันตรงจุดลงไปแล้วก็ดัน เนี่ย เสร็จแล้วก็ตรงนี้จะมีที่กดอยู่ครับเนี่ย เนี่ย พับเบาะครับ กดพับปุ๊บ จะเด้งลง พอเบาะเด้งลงเสร็จปุ๊บ เราก็มาหาอยู่เนี่ย ครับ กดดึงขึ้นมาครับ เนี่ยขึ้นแล้วครับ แล้วก็แขวนเนี่ย อืม เสียบนี่ปั๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เผื่อจะซื้อเอาผ่านครับ เรียบร้อยครับ